สวัสดีค่ะทุกๆคนนะคะ สวัสดีทุกคนที่ติดตาม มายเลิฟเจเจ นะคะ วันนี้เราจะมาคุยถึงเรื่องคำว่าวินวินนะคะ คือจากคดีบ้านกกอกถึงจำปาดงนะคะ คำว่าวินวินนี้เราจะได้ยินมาเกือบ2 ปีกันแล้วนะคะ คำว่าวินวินนะคะ คำว่าวินวินนี้คือ เรารู้เห็นเป็นใจ เรารู้เห็นเหตุการณ์ เราร่วมลงมือ หรือว่าร่วม ประชุมอะไรก็แล้วแต่ในเหตุการณ์นั้นๆ เหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์อะไร ถ้าคำว่าวินวินคือตัวตนของเราต้องไปอยู่ในเหตุการณ์นั้น และเข้าไปพูดคุยสนทนาเพื่อหาทางออกร่วมกันให้วินวิน คำคำนี้นะคะ หากคนที่เขาเป็นคนคิดดีทำดี คิดได้ คำว่าวินวินจะไม่อยู่ในหัวสมองของคนนั้นนะคะ เพราะว่า คดีที่บ้านกกอกถึงจำปาดงเนี่ย เป็นคดีความฉกรรจ์นะคะ ถึงขั้นติดคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิต คำว่าวินวินในความคิดส่วนตัวนะคะ จะไม่อยู่ในหัวสมองของ สองสามีภรรยาแน่นอน คำว่าวินวินนะคะ คนคิดดีทำดีที่ไหนคะ จะอยากให้ประวัติตัวเองไม่ดีติดตัวไปตลอดชีวิต อยากจะเห็นประวัติตัวเองเข้าไปอยู่ในหน่วยงานราชการ ไปหาที่ไหน ไปพิมพ์ที่ไหน พอชื่อขึ้นไปก็โชว์สีแดงเลยว่าคนนี้มีคดีความอยู่ใน สถานีตำรวจ เป็นคดีความที่ฉกรรจ์ แล้วลูกเขาสองคนล่ะ จะรู้สึกยังไง ไปที่สมัครงานที่ไหน อ้าว ชื่อพ่อก็ขึ้นมาแล้ว มีคดีความเป็นคนไม่ดี คิดให้ดีๆนะคะ คนที่บอกวินวินน่ะ เป็นตัวเราเองน่ะ เราอยากจะวินวินไหม คดีความน่ะ ถึงประหารชีวิตตลอดชีวิตน่ะ ถ้าคนคิดดีทำดีจะไม่คิดเรื่องพวกนี้หรอกค่ะ จะไม่เอาตัวเองเข้าไปยุ่งกับเรื่องคดีความอะไรก็แล้วแต่ อย่าลืมว่าประวัติที่มันไม่ดีอ่ะ หากเราทำอะไรลงไปแล้ว มันจะมีประวัติ ไปตลอดชีวิตของเราชั่วลูกชั่วหลานเราเลยนะคะ มันจะจารึกอยู่ในนั้นแหละค่ะว่าเราเป็นคนเลว เราเป็นคนไม่ดี มันถึงมีประวัติติดตัว ติดคุกติดตารางขนาดนั้น คงไม่มีใครที่คิดดีทำดี อยากจะเอาชีวิตของตัวเองน่ะ เข้าไปอยู่ใน คดีความหรอกค่ะ ไหนจะลูกหลานเรานะอนาคตข้างหน้าอ๋อคนนี้เหรอพ่อไม่ดีนะ มันมีคดีความมาน่ะ พ่อมันเป็นคนที่ไม่ดีเป็นคนเลวติดคุกติดตารางมาน่ะ ถ้าคนคิดดีทำดีเขาจะไม่เอาตัวเองเข้าไปยุ่งในเรื่องพวกนี้หรอกค่ะ คิดดีทำดีน่ะ จะมีประวัติเข้าไปอยู่ในนั้นได้ไงคะเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ถ้าเป็นเรื่องไม่ดี คนที่เขาคิดดีทำดี คงไม่เอาตัวเองเข้าไปยุ่งอยู่แล้วค่ะ ยิ่งสองสามีภรรยาน่ะ จากที่เราติดตามมาตั้งแต่ต้นนะคะ เราเห็นชีวิตของเขาเป็นคนที่ดิ้นรนต่อสู้ทุกอย่าง งานทุกอย่างหนักเอาเบาสู้ เพื่อให้ชีวิตครอบครัวของตัวเอง อยู่ดี มีกิน ขนาดพ่อแม่ของเขา เขายังไม่เคยไปขอความช่วยเหลือเลย ทั้งๆที่พ่อแม่เขาอ่ะ ก็มีที่ทำมาหากินน่ะ ถ้าไม่สุดวิสัยจริงๆหรือไม่ลำบากจริงๆ เขาก็จะไม่เอ่ยปากไปขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่ คิดดูว่าผู้ชายน่ะอยากจะมาตั้งหลักตั้งฐานกับลูกเมียของตัวเอง โดยไม่หวังพึ่งพาพ่อแม่ คนอย่างนี้มีน้อยนะคะ ในประเทศน่ะ มีน้อยมากๆนะคะ คนที่เขามีที่ทางทำมาหากิน แต่อยากจะดิ้นรนด้วยตัวเองก่อน จะเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อน ไม่ไหวจริงๆ ถึงจะคืนกลับบ้านน่ะ ถึงจะไปขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่ตัวเองน่ะ เพราะหวังว่าตัวเองจะหาได้น่ะ ที่ดินตรงนั้นเอาไว้ก่อน ให้อยู่กับพ่อกับแม่ก่อน ไม่รีบ คือจะสร้างหลักตั้งฐาน สร้างหลักตั้งฐานอะไรของตัวเอง ให้เป็นของตัวเองก่อน ด้วยสองมือสองขาของตัวเองให้ได้ก่อน ถึงจะหวังพ่อแม่พี่น้อง ในความคิดเขาน่ะ หากเขาตั้งหลักตั้งฐานได้ของตัวเองน่ะ ยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง เผลอๆเขาไม่เอาด้วยที่นาของพ่อกับแม่ที่จะยกให้น่ะ คนที่มีความคิดอย่างนี้น่ะ คือสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองได้น่ะ ด้วยสองแขนสองขาของตัวเองอ่ะ บางครั้งอาจจะไม่เอาที่ทางของพ่อแม่ของตัวเองด้วยซ้ำไป อาจจะยกให้พี่ให้น้องเลยก็ได้ เพราะเขาสู้ชีวิตไงคะ สู้ คือไม่อยากพึ่งพาพ่อแม่ อยากจะพึ่งตัวเองให้ได้มากที่สุดน่ะ คงไม่มีความคิดที่จะไปวินวินกับใครเพื่อให้ตัวเองมีคดีติดตัวหรอกนะคะ ลูกเขาก็กำลังโตขึ้นหนุ่ม จะเอาอะไรไปให้เขาว่ามีคดีติดตัวแล้วให้ลูกต้องมาลำบากใจ อย่าลืมนะคะ ไปที่ไหนที่ไหน เขาก็จะตราหน้าว่า เอ้ย คนนี้พ่อมันน่ะ มีคดีความ เป็นคนไม่ดีนะ ติดคุกติดตารางมา เขาคงไม่อยากทำอย่างนั้นอยู่แล้ว คนคิดดีๆที่ไหนจะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในคดี คงไม่คิดวินค่ะ เรื่องนี้ไม่มีวินแน่นอน ส่วนตัวนะคะ จะไปวินได้ไง เรารู้เต็มอก ถ้าเรารู้เต็มอกว่าเราไม่ได้ทำอ่ะ ยังไงก็ต้องสู้ให้หัวชนฝาไปเลย สู้ให้มันสุดที่ไปเลยว่า เราไม่ได้ทำนะ จะเอาเราไปอยู่ในคดีได้ไง จะเอาเราไปโยงไปทำให้เรามีคดีติดตัว ให้เราต้องไปติดคุกติดตารางทำไม อันนี้เชื่ออย่างนั้นนะคะ เพราะว่าดูเหตุการณ์มาตั้งแต่ต้นจนถึงปัจจุบันนี้ เราเชื่อโดยสนิทใจว่าสองสามีภรรยานั้น ไม่ทำหลานแน่นอน เขามีจิตใจที่ดี หลานตัวเล็กแค่นั้น สู้แรงใครก็ไม่ได้ อ้าว ตัวเล็กขนาดนั้นน่ะ สู้แรงเด็กด้วยกันบางทียังไม่ได้เลย แล้วผู้ใหญ่อย่างเขาเหรอจะไปทำร้ายเด็กได้อะ คนที่คิด คนที่ว่า คนที่ด่าเขาออกมาพูดเขาออกมาว่าเขาน่ะ ย้อนดูตัวนะคะว่าหากเราเจอแบบนั้น เราจะเป็นยังไง เราจะทนได้เท่าทุกวันนี้ไหม เราจะแข็งแกร่งได้เท่าเขาไหม คิดดูนะคะ ไหนจะเจอสารพัดเรื่อง ไหนจะเจอสื่อรุม ไหนจะเจอคนมารุม ไหนจะเจอสารพัดข่าวคราวสารพัดเรื่องมากมายเข้ามาในชีวิตเขาอะเป็นตัวเราเองเป็นตัวคุณน่ะ คุณจะทนได้แค่ไหน ถามกับตัวเองดู หากไม่รู้ไม่อยู่ในเหตุการณ์ ไม่เห็นในสิ่งที่เขาทำว่า เขาไปอุ้มจริงหรือเปล่า เขาเอาน้องไปทำร้ายจริงหรือเปล่า อย่าไปใส่ความเขาโดยที่เราไม่เห็นกับตาค่ะ ของทุกอย่างเรื่องจริงทุกอย่างต้องมีหลักฐานเอามาโชว์เอามาแสดง อย่าพูดแต่ปาก พูดแต่ปากแต่ไม่มีหลักฐาน มันก็เหมือน เอาน้ำลายพ่นทิ้งกับพื้นนะคะ ไม่มีความหมาย ทิ้งแล้วก็ทิ้งเลยนะคะ ความจริงมันต้องมีหลักฐานทุกอย่างอ้างอิงได้เสนอได้มองเห็นได้ว่านี่คือความจริง หลักฐานมันมี เหมือนช่องหนึ่ง ตอนนี้ที่กำลังโชว์หลักฐานการพูดคุยอะไรกันน่ะ นั่นคือความจริงเขาถึงกล้าโชว์กล้าแสดง กล้าให้คนอื่นได้เห็นว่าเขาพูดอะไรเขาทำอะไร จริงแค่ไหน ความจริงมันต้องกล้าแสดงกล้าโชว์ออกมาว่าสิ่งที่เราทำไป สิ่งที่เราพูดมันจริงมากน้อยแค่ไหน ความจริงมันต้องมีหลักฐาน ข่าวปลอมข่าวเล่าว่าอะไรพวกนี้จะไม่มีหลักฐานมาแสดงหรอกค่ะ ว่าเป็นเรื่องจริง เพราะมันเป็นสิ่งที่เล่าว่า สิ่งที่เขาพูดว่า สิ่งที่คนนั้นพูดมาว่า สิ่งที่คิดเองว่า สิ่งที่มโนเองว่า จะไม่มีหลักฐานใดๆทั้งสิ้นหรอกค่ะ ปากคนมันพูดได้สารพัด ลิ้นมันไม่มีกระดูก กระดกไปทางไหนก็ได้ จะพูดยังไง จะใส่ร้ายคนอื่นยังไงก็ได้ โดยที่ไม่มีใจที่เมตตาน่ะ คือไม่ชอบใจแล้ว ไม่พอใจแล้ว ก็จะใส่ร้ายได้ทุกอย่างแหละค่ะ ไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลัง คือไม่ถูกกันแล้วอะยังไงก็จะเอาให้ถึงที่สุดว่างั้นเถอะ ทั้งที่ความจริงแล้ว เรารู้อยู่เต็มอกอยู่แล้วว่ามันไม่ได้เป็นอย่างนั้น มันไม่เป็นอย่างที่เราพูด แต่เราไม่พอใจเขาแล้วอะเราจะใส่ความเขาอะเราจะพูดให้ร้ายเขา เราจะแซะเขาอะ คนจริงมันต้องมีหลักฐานในสิ่งที่เราพูด ไม่ใช่ว่าคนถามหาหลักฐาน โอ๊ย ด่าเขา เรื่องส่วนตัวหลักฐานมีแต่ไม่เอาโชว์ ประมาณนี้นะคะ มันไม่จริงนะคะ คนจริงเขาต้องโชว์หลักฐาน หลักฐานที่มีมันต้องชัดเจน มันต้องแน่น มันต้องไม่ตัดต่อ มันต้องไม่ดัดแปลงอะไรทั้งสิ้น หลักฐานจริงคือ ต้องไม่มีการ บิดเบือน ต้องไม่มีการอะไรก็แล้วแต่ที่จะมันไปตัดต่ออะไรก็แล้วแต่นะหลักฐานความจริงคือความจริงเราสามารถเปิดยาวได้ให้คนรู้ว่า สิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราทำสิ่งที่เราเห็นมันเป็นอย่างนี้ มันต้องมีหลักฐานนะคะ อย่าพูดลอยๆโดยไม่มีหลักฐานเนาะก็มาคุยเรื่องนี้แหละค่ะ เพราะว่าคำว่าวินวินน่ะวินวินคือคนคนนั้นต้องอยู่ในเหตุการณ์ด้วย ต้องพูดคุยด้วย ต้องรวมหัวกันคิดวางแผนอะไรพวกนี้ถึงจะมีคำว่าวินวินออกมา ถ้าคนที่เขาคิดดีทำดีเขาจะคงจะไม่วินตัวเองเข้าไปอยู่ในคดีความ ขึ้นลงขึ้นศาลดังไปทั่วโลกขนาดนี้หรอกค่ะ คนดีที่ไหนจะเอาชีวิตของตัวเองเข้าไปมีคดีความ เข้าไปมีประวัติไม่ดี ประวัติไม่ดีนี่มันอยู่ตลอดชีวิต ลบล้างยังไงก็ไม่ได้ เข้าไปตรงไหนเขียนชื่อลงไป ตัวหนังสือก็ขึ้นมาสีแดงแล้วว่าคุณน่ะทำความเลวมาทำสิ่งไม่ดีมา ติดคุกติดตารางมา ถ้าเป็นคนดีคงไม่คิดอย่างนั้นค่ะ ที่จะเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในคดีความอยู่ให้ตัวเองมีประวัติติดตัวนะอันนี้เอามาพูดคุยค่ะคำว่าวินวินนี้แหละค่ะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะคำว่าวินวินไม่มีสำหรับคนที่ไม่ได้ทำค่ะ ต้องเอาคนจริงมาลงโทษให้ได้นะคะ ก็ฝากไว้เท่านี้แหละค่ะ สวัสดีค่ะ